ว่าสิมาอยู่จักเดือนนึง เอาความจริงได้อาทิตย์เดียว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพามาชมสถานีรถไฟชุมทางศรีราชา เอิ้นถึกบ่น้อพอดีว่าวันนี้มาส่งคุณพ่อขึ้นรถไฟเพื่อไปลงที่หัวลำโพง ขามานี่นั่งรถทัวร์มา แล้วบอกว่าไม่ประทับใจเลย เข้าห้องน้ำแต่ละทีก็โยกซ้ายโยกขวาเพิ่นว่าว่าจะมาอยู่กับลูกสาวสักเดือนนึง แต่คนเฒ่าคนแก่นะเนาะไม่มีอะไรทำก็อยากกลับบ้านแล้วอย่าว่าแต่คนเฒ่าคนแก่เลย คนหนุ่มคนสาวอย่างเราก็เบื่อได้เหมือนกัน อยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำก็เบื่อก็เซ็งไง เอาจริงๆก็อยากขึ้นมาหาหลานเฉยๆนี่แหละ พออยู่เต็มที่แล้วก็อยากจะกลับบ้านขึ้นมาแล้ว บอกว่าขากลับนี้จะกลับรถไฟก็เลยมาจองตั๋วซื้อตั๋วที่ศรีราชา รถขาเข้ากรุงเทพน่าจะมีสองเที่ยวนะ ถ้าเราจะไม่ผิด ราคาตีตั๋วจากศรีราชาไปอะไรนะหัวลำโพง ก็ไม่แพงนะ ประมาณ ยี่สิบแปด บาทนี่แหละ แต่ว่าปัจจุบันสถานีหัวลำโพงก็เริ่มทยอยทยอยไปสถานีบางซื่อเกือบจะหมดแล้ว แต่การขึ้นรถวันนี้ก็ไปลงที่สถานีหัวลำโพงเหมือนเดิม แต่ว่าก็ต้องนั่งรถประจำทางเนี่ยไปลงสถานีบางซื่อ เหมือนเขาจะทำสถานีบางซื่อเป็นสถานีหลักแทนสถานีหัวลำโพงเลย ว่ากันด้วยเรื่องสถานีรถไฟแต่ละที่นี้ก็สวยไม่แพ้กันเลย แต่ละจังหวัดเรียกได้ว่าตกแต่งนี้ประดับประดานี้แข่งกันเลยนะ อย่างสถานีศรีราชานี้ก็ไม่ค่อยมีรถเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นขบวนรถสินค้าซะส่วนใหญ่ และระหว่างที่นั่งรอรถไฟก็ให้พ่อถ่ายวิดีโอให้มาดูฝีมือคุณพ่อสิคะ ก็ใช้ได้อยู่ ไม่ใช่หรอก ก็คือว่าอยากจะเอาบรรยากาศฝนตกเท่านั้นเองแหละ ก็เลยให้พ่อถ่ายวิดีโอให้เก็บไว้ดู ตอนแรกนั่งตรงนี้นะ แล้วทีนี้ฝนตกแล้วเริ่มสาดไง ก็ต้องย้ายที่นั่ง ระหว่างนั้นก็มีรถสินค้ามาแล้ว รถแบบนี้เนี่ยเขาเอิ่นมารถสินค้าเด้อจ้ะ เอิ่นมาแต่ใดแต่ไรแล้วหมู่เจ้าเอิ่นรถอีหยังกัน เขาก็บรรทุกสินค้าเนาะอันนี้เนาะ เบิ่งเฮาสิพามาชมบรรยากาศของสถานีศรีราชา แบบว่าสวยงาม สะอาดสะอ้านในห้องน้ำนี่สะอาดมากเลย ก็เหมือนสถานีทั่วไปละจ้ะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะได้วิวภูเขาตรงโน้นหัวรถไฟเขาบังอยู่เนาะ ขบวนที่พ่อจะไปบ่ทันมาเลยจ้า แต่ว่าขบวนนี้เป็นขบวนสินค้ามาก่อน แต่ว่าก็ใกล้จะมาและละต่อจากขบวนสินค้านี่แหละเขาว่า นี่มาแล้วมาแล้ว พอเพิ่นก็ฟ้าวคักหลายรถบ่ทันจอดสนิทเลยฟ้าวขึ้นรถไฟย่านแต่บ่ได้เมือบ้านค่ะ ตื่นเต้นปานเด็กน้อยสิได้กลับบ้านปีใหม่ได้เดียวเนี่ยย่างหาหม่องนั่งละบันบ่ว่างเลย ขบวนนี้เฮาสามารถนั่งตรงใดก็ได้เนาะค่ะที่ว่างๆบ่ได้จำกัดที่นั่งอ่ะได้ที่แล้วที่นี่ละเบิ
ลูกสาวมาส่งพ่อ เปิด <laughs> มันเปิดเป็นอยู่เด้
ดเอานะย่านบ่เห็นหน้าลูกสาวฟ้าวเอากระจกลงก่อนเดินทางเฮาก็มีการ shake hand กันเด้คุณพ่อกับคุณลูกปานฝรั่งเด้เดี๋ยวเนี่ยได้นั่งรถไฟแล้วนี่ก็ถึกใจเพิ่นคักขนาดบ่ต้องโยกเยกโยกเยกหัวสักเลยเข้าห้องน้ำได้เต็มที่เลย ผู้โดยสารที่ขึ้นก็เยอะอยู่นะคะขบวนเนี่ยรถออกบ่ายสองห้าสิบแต่มาตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้องเอ้ ย แต่ว่ามาก็เหมือนแป๊บเดียวนั่งเล่นนั่นเล่นนี่ เบิ่งทิวทัศน์บรรยากาศไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแป๊บเดียวเองรถก็มาแล้ว หลังจากที่เฮาส่งพ่อขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปถ่ายรูปกับป้ายศรีราชาเฮาเห็นเนาะ นี่นี่ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งป้ายสถานีสีรถไฟศรีราชา ในสถานีจัดสวนจัดสถานีได้สวยมากๆเลย แล้วตอนที่เฮาถ่ายวิดีโออยู่นี่ฝนก็ตกนะคะ แต่ก็บ่ได้เป็นอุปสรรคกับครีเอเตอร์ตัวน้อยๆอย่างข่อยเลย นี่ค่ะจะพามาเบิ่งป้ายศรีราชาเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนเนาะเบิ่งบ่ออกว่าเป็นภาษาอีหยังบางคนก็อาจสิสงสัยว่าอุ้ยภาษาสถานีก็มาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเอาเนาะก็แม่นอยู่ล่ะจ้าโดนๆมาเทื่อเนาะก็อยากถ่ายวิดีโอไว้เก็บไว้เบิ่งกับของนี่ล่ะถ่ายไว้เบิ่งลางเทื่ออันบ้านอื่นเพิ่นบ่มีสถานีเด้เพิ่นก็อยากเห็นอยากชมตัวเนาะว่าเป็นแนวใดนี่ถ้าถ่ายไปมุมนี้จะเห็นวิวภูเขาสวยมากเลยจ้าซูมให้เบิ่งชัดๆเลย เพียงเท่านั้นยังไม่พอเฮาก็ลงไปทางรถไฟอีกค่ะไปแอกท่าสวยๆท่ากวนๆจักนิดหน่อยไว้เป็นที่ระทึกแน่จักหน่อยนึงเด้ถ่ายบ่ทันหนำใจเลยในสถานีแล่นมาบอกว่ารถสินค้าจะมาแล้วก็เลยเบิดอารมณ์สิถ่ายรูปซ้ำเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนสิไปไสอีกนำติดตามข่อยไว้เด้อพี่น้องเด้อ